สวัสดีค่ะ สวัสดี
ไปทางไหน
แม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ
แม่นบอกแม่นพองัวไปทางหุ่นคำคน
พบกับเราในช่องพลาย เลิศลักษณ์ มันมีงัวดอก
ว้าทำเรา
มันมีดอกบ้านคำแล้วไปแล้ว <laughs> ตามข่อยนี่ก็เป็นคนเลี้ยงงัว <laughs> ก็เป็นคนเลี้ยงงัวเนาะไปแล้ว
ไปแล้วก็เลี้ยว
โอ้ยจะเก็บกินไรดาวเรื่องเอ้ย
ก็บอกไปทายทางหายาย
จบเบิ่งซะก่อน
แสดงอีว่าเลิศลักษณ์นี่
<laughs> เอาเข้ามากับพ่อเขาเนาะพ่อเขาแสดงเป็นลูกก็แสดงเป็นตัว
ชีวิตการพุทธอะไร
อันนี้คือ
ตลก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 ไปทีเลย นักดาวเรื่อง
มาศรีสะเกษ
ที่กีดว่านสร้าง
ย่างดีๆล่ะย่างดีอย่าไปจกเขา
มาศรีสะเกษ
ถ้ายกล้อสิ
พายกล้อมือว่าน
มันยกเองมันสิ
ยกเอง
เองไม่ได้ถอน
สีเท่พี่เม่อย่างเดียวเนาะยกขึ้นสองข้างเลยบ่ได้ว่าตะของเก็บขาจักหน่อย
บัดจังซี่แล้ว ทำเป็น
โห วันนี้ได้แม่ใหม่ นี่บุญธรรมแม่ดาวเรือง
จะทราบว่าถ้ามาแล้ว
คือว่าไปแก้วมา
แต่เขาว่าเขาบ่มาเนาะ
โอ้ยก็บอกเขาว่าพ่อไปเอามาเขาว่า
โอ้เขาใกล้บ่ได้เนาะพ่อแม่มาอยู่
เขาถามพ่อเขา
<laughs> มื้อเช้าเพิ่นว่าอันอิหยังเกาะ
ไป เอามาผ้าออกมา
พ่อแม่บ่อยู่มื้อเช้าเพิ่นยกขาใส่พี่แม่
โอ้ย
บ่ว่าเอามาบ่สิไปเอามาให้
เต้นซ้ายเต้นขวา
สิไปเป็นหมูที่สิไปเอามาเป็นหมูไป
นี่
โอ้ย
เดินกลับบ้านกับแม่ดาวเรืองนะคะนี่
แต่พ่ อมันมา
เราปลูกกันย่างรถมันปลูกไม่ได้หรอกสร้างแบบนี้
ว่าจะมานำกันเขาว่าบ่
เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องกะละแมก็กลับบ้านแล้วนะคะนี่ กับศรีสะเกษ
เอาปืนดิ
แมน
ไม่ยังหรอ
7-8 เดือนบ่ได้มากก็อยากกลับบ้านแน่น่ะเนาะ
จะมาวนยังกินหอมผู้สาวเนาะบอก ปวดตัว
<laughs> แต่เรื่องคน
ขึ้นหาผู้สาวอยู่ใส ว่าบาปลุงเจ้าที่เสด็จแล้วนี่โอ้ย ขึ้นหาตัวใหญ่หน่อยผู้เดียวล่ะ
ตัวก็ยังคิดหอดขนาดขาดมือนึงยังไม่ได้อยู่
นั่น
ผู้ใด
ว่าลุงพดแล้วคันนี้
เลขตั้ง 7-8 เดือนก็อยากกลับบ้านตัว
โอ้ตี
พ่อใหญ่เติ้งนะกินฮอดย่าน
อ้าว
<laughs> พ่อใหญ่เตยเราคิดฮอดตัวย่านไปอยู่บันทลาดเนาะพ่อใหญ่เตยก็อยู่กับเลิศลัก เราบ่เคยห่างเมียจักเทื่อแต่แต่งร่วมหน้ากันมาแต่แต่งงานกันมา
โอ้ย ตี
แม่น ลูกชายบวชเราก็เลยได้ห่างเหินกัน
บ่เป็นหยังดอกว่า จิบจิบ
จิบจิบตัว
มันมีทางเขาบ่ไปทางนี้ย่าน
ไปทางไหน
ทางนี้
ถ้าพูดว่ามีทางเข้าติ
ไปโลด
ทางนั้นมีทางเขาบ่ เขาก็เข้าหน้าบ้าน
นี่ไปกับแม่ดาวเรือง โอ้ดอกเห็ดอีหยังคือหลายแท้
ผู้สาวยังไปแก้ผ้าอยู่หั่นเนาะ
หื
นั่น
ดอกเห็ดแม่
ลืมบอกสาวสองสาวมาเก็บไปเขาไส
ไปไปไป
ไปพุ่นกับไปพุ่นเลย
ไป
ไปทางไหน
นั่นละ
โอ้บอกว่าไปเก็บเห็ดนะ
ยังเร็วหลายยังเร็ว
โอ้ย
อ๋อเขาเบิ่งแม่ที่เขาว่าเห็ดข้างหลังบ้านนั่นเคยออกไปเก็บว่าเคยมี
เห็ดนี่หยังเห็ดปวกนะ
บ่กับมันเคยพ่อใหญ่นี่ไปแล้วก็เคยได้เด้
น้องเมย์มารับพี่เลิศรักกลับบ้านนะคะนี่
มันยังเล็งอยู่นะ
แม่ที่บอกมันก็เลยพากันไปเบิ่ง
เออนั่นละ มันมาเก็บแน่บ่ฮู้
ไป
เจ้าใหญ่เน็ต
ส่งแม่ดาวเรืองกลับบ้าน
เน็ตไทยตื่นโจ
ตั้งอยู่ข้างหลังนี่แหละ
น้องแม่ตื่นแต่เช้าอยู่มื้อเช้าพ่อแม่บ่อยู่ค่ะนี่ ตื่นเก็บขยะสร้างเก็บได้แต่ของแม่นิโค ของเลิศรักเก็บบ่ได้
บัตรของแม่คือเก็บได้ตัวใหญ่กว่าลูก
<laughs> บ่ฮู้มื้อเช้าเก็บได้เก็บขี้ได้เก็บอือของแม่นิโคได้แต่ว่าของเลิศรักเข้าใกล้บ่ได้ค่ะ
งานหลวงใหญ่กว่าเด็กกระยาน
<laughs>
โอ้งาลูกมันใหญ่
งาลูกใหญ่เป็นตาย้าน
โตแม่ใหญ่กว่าคืออย่าง
ผัดแม่ตัวใหญ่คือบ่ย้านสัน
เออ
แม่ตัวใหญ่ไม่กลัวนะคะแต่ลูกตัวเล็กกลัว แต่ถ้าไม่มีพ่อไม่กล้าเข้าใกล้นะคะนี่ มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวทางเขาพี่ดาวเรื่องแม่ดาวเรื่องเขาได้อยู่นั่น
โอ้ยหนังหูเรื่องยังเลย
เออบ่ฮู้ตะข่อยนี่เฮ้ย
ว่าสิล้างรถกับท่านได้ล้าง
ล่างให้น้ำแน่เด้อ
ล้างเคลียร์ขยะมองนี่เรื่อง
แม่น
มามามาบ่ต้องไปน้ำแม่ดาวเรื่องไปหาแม่นิโคเฮาพุ่น บ๊ายบายแม่ดาวเรื่องกลับบ้านแล้วนะคะนี่ส่งแม่ดาวเรืองกลับบ้าน <laughs> จับบอกข้อไว้ว่าจะเทพี่แม่โลกอีกแล้วจะยกล้ออีกแล้ว
มาน้ำเขาพี่
<laughs> เกลียดแล้วเกลียดแล้วอย่าไปนะแม่ดาวเรื่อง
เอ๊ะมา
เอ็นเขาลงเฟซอยู่เอ็นเขาถ่ายคลิป YouTube อยู่มือนั้น รถอันเข็นสร้างแฝดบ่มือนั้น ติดลม น้องใส่มาแต่เวียนเทียน ถึงแล้วนะคะไปรับแม่กลับบ้าน กินน้ำรอแม่ก่อนก็ได้ กลับศรีสะเกษแล้วคิดถึงน้องเลิศลักษณ์ไหมเนี่ย
คิดถึงค่ะ
โอ้คิดถึง มาเด้อมาเด้อเข้าบ้านเด้อ
อืม อืม นะครับเจอตัวเมียดีกว่า คันสิเอาลูกกับตัวแม่ครับขอไปเอาตัวแม่ดีกว่าเบน อย่า
มานี่มาดูมา ครับครับผม
พี่เมย์ไปเอาเลิศลักษณ์ทำไมไม่รอผมด้วย
เอาไปละ
ไปแล้วไปแล้วโอ๊ยเหยียบ ขอโทษขอโทษแม่เหยียบขานึกว่าแต่บ่นี่เนาะ นี่ถึงบ้านแล้วนะคะ ส่วนลักกี้ดีใจใหญ่เลยไม่มีคน
มามามา
สิไปใส่สิไปหาแม่แล้วนั่น
มา
สิไปหาแม่แล้วสิไปหาแม่แล้ว
เอา
อาบน้ำก่อนนะคะนี่อาบน้ำก่อน
ฮ้อนมันฮ้อน ปาน้ำไปก่อน
อาบน้ำเสร็จเราก็จะไปตัดหญ้ากันนะคะนี่ส่วน น้องกะละแมก็จะไปเอาแม่นิโค
ครับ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 ดูแลครับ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 
โอ้โอ้สวยแล้วพุ่น
แหม เจ้านี่เนาะ
อยากสีเสาไฟฟ้าได้นั่นพ่อเอ้ย
ไปบอก
อ่ะเขาขี่ก็ขี่ปล่อยเขาขี่ก่อนปล่อยเขาขี่ก่อน เออลักกี้แม่โอ้ลักกี้ เออแม่หูอยู่ดอก <laughs> ลาลาลาเออแม่หูอยู่ เออแม่หูอยู่ดอกโอ้ขอโทษหลายๆแม่บ่ได้เอาไปนำนั่น เพิ่นสิว่าอ่านพลาดเลิศลักยังคือบ่เอิ้นเฮานำตีเนาะเพิ่นสิว่า นี่นะคะ ไม่มีคนพาเดิน โกรธ มาแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่เอาได้นะคะแต่ตัวเล็กไม่กล้าเก็บอึน้องไม่กล้าเก็บขยะน้องนะคะนี่ แต่แม่นิโคนี่จับได้ มาแล้วไปผูกข้างนู้นก็ให้บริหารร่างกายนะคะลักกี้อย่าไปกัดไก่พะลูก แม่ผมมาแต่โรงเรียนไปหาหญ้ามาให้แม่กิน ก็เดินปกตินะคะนี่ หายแล้วหายแล้วหายแล้วผมหายแล้วครับ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะให้ช่องน้องเลิศลักษณ์นะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะ
มาเบียร์
ก็ขอให้แม่แม่ทุกท่านนะคะร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนนะคะเงินไหลกองทองไหลมาทุกท่านเลยนะคะ ไปแล้วไปแล้วพ่อเอ้ย ไปแล้วพ่อเอ้ย
เอาที่ไหน โอ้ยแต่พ่อนี่เนาะ
หมุนติวติวน้ำกันกับลูกหรอบ่ฮะนี่สิพาอยากพาลูกย่างออกกำลังกายแต่ว่าก็ย่างบ่ได้ค่ะเพราะว่าบ่มีหญ้าพอเสร็จเลยค่ะนี่ แม่กับพ่อจะไปตัดหญ้านะคะ
อยู่อยู่อยู่
โอ้ยอันนี้กระแดดล้วนอยู่
จอบร้อยละเด้อครับนี่
เลิศเลิศเลิศ
ไปแล้วไปแล้วพ่อ
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปเลยไปทางไหนก็ไปเลย ไปแล้วไปแล้ว เด็กน้อยอยากออกกำลังกาย
ถอยมาถอยถอยมาถอย
ลักกี้พาน้ำหนาค่ะนั้น <laughs> เออลักกี้ไปแล้วกลัวแล้วบัดนี้กลัวลักกี้ เออเออ เอาแล้วเอาแล้ว ย่านลักกี้แล้วบัดนี้ลักกี้ฮู้ว่าเขาจะให้ผูกพุ่นไปผูกบ่ได้ค่ำแล้วลูกแม่จะไปตัดหญ้า ต้นไปผูกในต้นไม้พุ่นไปออกกำลังกายพุ่น
นี่มาเย้
รถมารถมา
มาเย้ เย้มามา
มาเลยมาเลยมาเลยเร็วๆรถมารถมา ข้ามลูกข้ามข้ามสายยางเออข้ามข้ามข้ามเออข้าม ไปลูกไปไปย่างไป
ปอต้องแสบตาหน่อย
แล้วต้องสิงตาน้อย หาพี่แม่แล้วเพิ่นนะ รักพี่เมย์รักพี่เมย์ รักพี่เมย์รักพี่เมย์ รักพี่เมย์รักพี่เมย์
มานี่มา
หยุดนะ
มานี่มา
เออ สำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ อุ่นอะอุ่นอะวิการอยากเต้นอีก อุ๊ยอุ๊ยหุ่น <laughs> เออนะมาเต้นน้ำดอกเด้อค่ะนี่เต้นน้ำดอก <laughs> ดนตรีบ่มีอ่ะยกล้อแล้วบ่ทันนี่เอา เฮ็ดท่านี่ก็เป็นแล้วบ่ทันนี่ปุ่น ปุ่น อาลาลา โอ้อยากแสดงนะคะนี่อยากแสดงนะคะนี่
มานี่มา
ปล่อยเขาเต้นตามธรรมชาติเลยพ่อ เออเออ เออเออเออ เออเอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอันยกล้อเบิ้งสันยกได้นั่นเก่งหรือให้นั่นเอาหนึ่งสองสามเปิดน่ะ <laughs> หนึ่งสองสาม ไม่มีคนสั่งนะคะผมอยากเต้นเองผมอยากโชว์อยู่ที่บ้านว่าผมแข็งแรงดีไหมเอาหนึ่งเอาเต้นน้ำดอกทิ้ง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  ได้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 โอ้เก่งเก่งมากลูกเก่งมาก โอ้ล่องล่องล่องแล้วล่องแล้วผมจะได้ออกงานละครับผมเศร้าเก็บขาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยผุนพอเพิ่นดีใจ เพิ่น
ลุง ลุงลุงลุง
<laughs> หล่อมากนะคะหล่อมากโอ้โห
ไปมา
เออ
ลุง เออ ลุงถอย
ซ้ายขวาซ้าย
ถอยมาพี่มาถอยไปอีกแล้วมา
<laughs> มาสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ได้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีครับ นี่ สวัสดีค่ะ